อาณาปานสติสมาธิป็นเหตุให้หอบพูชึงทางไกลพุทธเจ้ากาวาพิโกตังลายอาณาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วเฮตให้ลายแล้วยอมเป็นไปเพื่อความหอบพูชึงทางไกลพิโกตังลายอาณาปานสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วเฮตให้ลายแล้วย่างเลยเนาะจึงเป็นไปเพื่อความหอบพูชึงทางไกล พิกกต่างหลายในกรีพิกุไปแล้วสุปาหรือกองหงไมหรือหันบ้านก็ตามนั่งกูฆ่าเข้ามาโดยหอบตั้งกายตรงดำรงสติสปนาเจ้านั้นมีสติให้เจเข้ามีสติให้เจออกเมื่อให้เจเข้าหยาวกรหัสัตว์ว่าเห่าห้เจเข้าหยาวเมื่อให้เจออกหยาวกรงหัสัตว์ว่าเห่าห้เจออกหยาวเมื่อให้เจเข้าสั้นกรงหัสัตว์ว่าเห่าห้เจเข้าสั้น เมื่อห้ใจออกชันของหูสัตว์ว่าเหาห้ใจออกชันเจ้ายอมทําการฝึกหัดศึกษาวาเฮาเป็นผู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทางปวงห้ใจเข้าว่าเฮาเป็นผู้หพร้อมเฉพาะซึ่งกายทางปวงห้ใจออกเจ้ายอมทําการฝึกหัดศึกษาวาเฮาเป็นผู้ทํากายสร้างขั้นให้ระงับห้ใจเข้าว่าเฮาเป็นผู้ทํากายสร้างขั้นให้ระงับห้ใจออก เจ้ายอมทำการฝึกงานศึกษาว่าเหาเป็นผู้หุ่งควมเฉเพาะซึ่งปีติให้เจ้าว่าเหาเป็นผู้หุ่ง้อมเฉเพาะซึ่งปีติให้เจออกเจ้ายอมทำการฝึกงานศึกษาว่าเหาเป็นผู้หุ่งควอมเฉเพาะซึ่งสุขให้เจ้าว่าเขาเป็นผู้หุ่พร้อมเฉเพาะซึ่งสุขให้เจออกเจ้ายอมทำการฝึกหาดศึกษาว่าเหาเป็นผู้หุ่ง้วมเฉเพาะซึ่งกิตาสร้างขั้นให้เจ้าว่าเหาเป็นผู้หุ่งควอมเฉเพาะซึ่งกิตาสร้างขั้นให้เจออก เจ้ายอมทาการฝึกหัดศึกษาว่าเหาเป็นผู้ทําจิตตสร้างขั้นให้ระงับให้เจ้าวา่าเหาเป็นผู้ทําจิตตสร้างขั้นให้ระงับให้เจอ๊อกเจ้ายอมทําการฝึกหัดศึกษาวาเหาเป็นผู้ทำจิตสร้ามเฉพาะซึ่งจิให้เจ้าวา่าเหาเป็นผู ning, ok it, ้ทุจิตสร้ามเฉพาะซึ่งจิให้เจอ๊อกเจ้ายอมทําการฝึกหัดศึกษาวาเหาเป็นผู้ทําจิตให้ป่าหมดยิงให้เจ้าว่าเหาเป็นผู้ทําจิตให้ปราโมดยิงให้เจอ๊อบ เจ้ายอมทําการฝึกคาศึกษาว่าเหาเป็นผู้ทําจิตให้ตังมั่นให้เจ้าว่าเหาเป็นผู้ทาจิตให้ตั้งมั่นให้เจออกเจ้ายอมทําการฝึกคาศึกษาว่าเหาเป็นผู้ทําจิตให้ปลอยู่ให้เจ้าว่าเหาเป็นผู้ทาจิตให้ปลอยู่ให้เจออกเจ้ายอมทําการฝึกคดศึกษาว่าเหาเป็นผู้เห็นชึ่งความบ่เทียงอยู่เป็นประจำให้เข้าว่าเหาเป็นผู้เห็นชึ่งความบ่เทียงอยู่เป็นประจำให้เจออก เจ้าย่อมทําการฝึกัาศึกษาว่าเฮาเป็นผู้เห็นเชิงความจางคายอยู่เป็นประจำห้าเจ้าว่าเฮาเป็นผู้เห็นเชิงความจางคายอยู่เป็นประจำห้าเจออกเจ้าย่อมทําการฝึกัาศึกษาว่าเฮาเป็นผู้เห็นเชิงความดับปลืออยู่เป็นประจำห้าเจ้าว่าเฮาเป็นผู้เห็นเชิงความดับปลือมอยู่เป็นประจำห้าเจออกเจ้าย่อมทําการฝึกัดศึกษาว่าเฮาเป็นผู้เห็นเชิงความสลัดคืนอยู่เป็นประจำ ห้เจเข้าว่าเขาเป็นผู้เห็นึ่งความสลัดคืนอยู่เป็นประจำห้าเจาออกพิโกตังไลาอานาปานาสติสมาธิอันบุคคลเจริญแล้วเห็นให้ลายแล้วอย่างนี้แหละยอมเป็นไปเพื่อความหัวผูชิงทางไกล